พี่น้องคะมาเก็บสะเดากันจ้า พี่น้องพี่น้องเบิ่งแหน่ยอดสะเดา งามงามอวบๆกำลัง กำลังปลงใหม่ๆงามๆค่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะ มาเด้อสะเดา อันเพิ่นว่าสะเดาสวีเดนเป็นจั่งใดติมันแซ่บบ่มันคือสะเดาบ้านเฮาบ่ว่าติ แซ่บพี่น้องคะ ใบเพิ่นอ่อนเพิ่นนิ่มจ้ะพี่น้อง แซ่บแต่เพิ่นก็บ่ได้ขมแฮงส่ำอันอันสะเดาบ้านเฮาเนาะ ให้ว่าย่าจ๋ากินว่าแซ่บเลยพี่น้อง นี่ อ่อมใส่ไก่ก็ได้ค่ะพี่น้องคะ ขมพออำลำจักน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ คันฮอดฤดูใบไม้ออกอันดอกออกยอดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ผักเพิ่นก็มีพอได้อยากได้กินพี่น้องบ่อึดผักกินเด้อจ้า พุ่นน่ะเนาะ มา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 เก็บนำกันอยู่ทางใดบ่มีก็มาเอาเด้อจะแม่นหลายคัก พุ่นน่ะ พุ่นมีอะต้นนี้มีฮอดหมากหมากอันหมากเพิ่นก็กินได้เด้อจ้า นี่ หมากน้อยหมากอ่อนเพิ่นก็กินได้พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ งามงามหมากเพิ่นเห็นบ่พี่น้องจ้า อยู่ทางไหนบ่มีมาเอาเด้อจะแม่นหลายคักหลายแน่ค่ะพุ่นน่ะ หลายหลาย พุ่นน่ะพี่น้องคะพุ่นน่ะเอ้ยเอาหมากอ่อนเพิ่นนำก่อนหมากอ่อนก็ไปลวกแซ่บค่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะเห็นบ่ งาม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 สะเดาสะเดาค่ะสะเดาสวีเดนจ้า งามคักค่ะพี่น้อง นะพี่น้อง กินแล้วเป็นยาระบาย เป็นยาระบายค่ะพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาปลดปล่อยได้สำบายสำบายท้องคือหยังนี่ตัวพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ กินได้ค่ะกินได้บ่เบื่อดอกค่ะบ่เบื่อบ่ตุยค่ะบ่ตุย มีแต่คนมักคนชอบจ้า